โอ้
เดี๋ยวเอา
บ่คือกันดอกเว้ยหนาบ่คือกัน
ของแม่ซื้อ149บ่ค่ะแม่ ฝันบ่หรือวางไหน
ฝัน
ไม่เลขเล่นมอ
โทรศัพท์บอก
เล่
เลข
นมอเล่นมาลำสิ่งที่บ้าน เล่นมาลำมอโบราณน่ะลูก
ซื้อวังนึงนี่ถือกันพอดีเลยเห็น
แก้วมอบ่ คือจะว่าเล่นนี่หยัง
เขาบอกเล่นคือว่าของโบราณน่ะเขาเล่นแบบมาลำซิ่งเล่นมอ
คือจะ อ๋อ เล่นมอประมาณนี้เนาะ เล่นมอแล้วก็ได้ตัวเลขอย่างงี้บ่
เขาบอกเลข ครูบาอาจารย์เขามาลงแล้วเขาก็บอกเลข
นี่คอยเห็นนี่
บ่ อ๋อเขาเจ้า
เออแล้วมันคอย
อ๋อครูบาอาจารย์มาลงแล้วก็บอกเลขอย่างงี้บ่
มาเข้าคนที่เล่นน่ะ
โอ้
เขาก็เลยบอกเลข
บ่
ถ้ามันถูกก็ว่าแม่ได้ลูก
จ้าไม่เป็นไรค่ะผิดถูกเป็นเรื่องปกติ
ถ้าไม่ถูกก็ลบถิ่มไป
จ้า กันผิดถูกก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติ
กินเขาหรือยังเหรอ
หนูยังจ้ะ กินแต่มื้อเช้านี่
โอ้
<chuckles>
กินแต่ขวด
โอ้แม่เล่นเมื่อตอนใดแม่นี่
เล่นมือวันที่ 24บ่
จักว่ามือใดจำบ่ได้จำบ่ได้นี่แม่หม้อ
บ่
หนูซื้อ20หนูก็เอาน้อง
แม่หมอคือจะว่าเข้าทรงประมาณนี้แม่นบ่เนี่ย
เปลี่ย น มาเล่นหม้อเฮือนมันตี อะไรเงินไม่ตก
โทรศัพท์บอกคอยนี่คอยซื้อ
24
เออ
เป็น24ค่ะ
24
มันมือถูกมือสามข้ามไง
โอ้ ตามชาวบ้านเราเชื่อแบบนั้นเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่ามาเล่นนั่นมาเล่น มันเป็นของศาลพระภูมิเขามาเข้าเขา
โอ้ศาลพระภูมิ
ศาลพระภูมิศาลหลักเมืองด้วยอำเภอนี่
จ้ะ
ถ้ามาถูกกับแม่เละเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะแม่เล่นทุกปีไหมคะเนี่ย
ฮะ
เล่นทุกปีบ่จ๊ะ
ไม่เขาเพิ่งมาแต่งเล่นไง
อ๋อ
มันมาอยู่ใหม่ไง
บ่
ลบทิ้งได้ลูกถ้าแม่พูดแล้วลบทิ้ง
ซื้อลอตเตอรี่ก็ไม่ได้ดอกว่ามีลอตเตอรี่
ไม่เป็นไร
ถ้ามันไม่ถูก
มันถือกับตรงกับเลขเลือกตั้งมันบ่
จ้ะไม่เป็นไรมันเราไม่รู้หรอกว่าผิดถูกมันเป็นเรื่องธรรมดาปกติ
ไม่รู้ถ้าแม่รู้อย่างนั้นแม่ไปขายนา
ได้ก็มัน ได้
ใช
สู้
มันตรง่กับเลขเขาเลือกตั้งพอดีมันไม่มีมันหมด
บ่
ลอตเตอรี่ไม่ได้เลย
อ๋อมันตรงกับวันเนาะ
ไม่ได้สักบาทเลย
อ๋อ
บางคนก็หาไม่ได้
ได้ 917 914
ตัว ตัวนี้น่ะได้3 ตัวเลยบ่แม่
แต่แม่ได้ตัวนี้แม่นอนฝันกลางคืนว่าเขาฆ่าวัวมาแบ่งลูก
สามตัว ได้สามตัว914
อ๋อ914
เขาให้ 914วันนี้มันไม่มี
แต่ไม่มีลอตเตอรี่
914
วันนี้แม่ก็เลยซื้อเอาทางกลับมัน
ลอตเตอรี่มันไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่มีก็ซื้ออย่างอื่นก็ได้
ฮะ
ซื้ออย่างอื่นก็ได้
นี่แม่ซื้ออย่างอื่นเห็นไหม
อ๋อซื้ออย่างอื่นแล้วอ๋อจ้ะ
ใบเดียวนี้ เขาให้
อ๋อเขาให
914แม่ก็ซื้อ941ไง
้ อ๋อกลับกันเนาะมันไม่มีเนาะ โอ้แล้วเขาให้แค่ 3 ตัวอย่างงี้เปล่าคะ
ถ้ามันถูกมาความมาถูกแม่
เขาให้แค่3ตัวเปล่าแม่
อีหยังคนหนึ่งเท่าไหร่
ที่เขามาเข้าอย่างเงี้ย
ใช่ลูกใช่
ผู้หญิงหรือผู้ชายแม่
คืนนะมันคืน
ฮะ
ที่เป็นอาจารย์
อยู่อะอยู่บนพูนมาทำคนละ20
มอ
20เนี่ยมันคือเอาไป
อ๋อบ่
แกเพิ่งแต่งเล่น
นี่นะ
แต่งเล่น
อ๋อแม่เสื้อขาวอะนะ
มาห้าคืนกระโดด
แกเดินไม่ได้เดี๋ยวนี้แกเดินได้แล้ว
บ่โอ้แสดงว่าเล่นเพื่อให้ว่าตัวเองแข็งแรงเดินได้ใช่ไหมคะ ตอนนี้เดินได้แล้ว
มันเป็นของเก่าโบราณมาอยู่กับเขา
โอ้เป็นของเก่าโบราณ
เป็นญาติของแม่เลย
บ่ อ๋อเป็นญาติของแม่
เดินไม่ได้เจ็บปวดหมดเลยเจ็บปวด
บ่ ปีนี้มาเลยเดินได้และเล่นแล้วก็เลยเดินได้แล้ว
เดินได้เดินได้เล่นได้
แม่คนบ้านนี้บ่
ฮะ
แม่คนบ้านนี้บ่
จ้า มันบ้านติดกันเลยค่ะ
บ้านติดกันบ้านนี้บ้านอะไรคะแม่
บ้านพระโกศสุขสำราญค่ะ
บ้านพระโกศสุข
พระโกศสุขสำราญค่ะ
พระโกศ
นี่ก็เหมือนกับวัดพระโกศสุขสำราญ
ค่ะ อันนี้ก็วัดพระโกศเนาะหนูมาทุกปีนะคะ
หลวงพ่อเสือเขามาตั้งสร้างโบสถ์สร้างอะไร
จ้า
หลวงพ่อเสือ
จ้า หนูมาตั้งแต่โบสถ์เริ่มอะไรนะ
ใช่เริ่มบวงสรวง
ค่ะนั่นแหละหนูมาตั้งแต่ตอนนั้นแหละมาช่วยงานหลวงพ่อด้วย
บ่
ค่ะ
เล่นตลอดไหว้ตลอด
อืมค่ะ
เขาในบ้านนี่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งมา2 ใบแล้ว
มาไหมคะวันนี้
ฮะ
ผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งมาไหมคะวันนี้
เขามาเขาอยู่ข้างในนู่นนี่เขามาสร้างห้องน้ำสร้างอะไรนี่เขาถูกรางวัลที่หนึ่ง2 ใบน่ะ12 ล้านน่ะ
จ้ะ
ในบ้านเราเนี่ย
อ๋อ
เขาค้นนี่เขาค้นเทพสุวรรณมาเขาไม่รู้เลขอ่ะ
เขาไม่รู้เลขเลย
เขาซื้อบ้าบ้า
ซื้อไปหาไปอย่างนี้
คนไม่ค่อยเล่นเลขนะ
อ๋อ ก็เลยได้รางวัลที่หนึ่ง
2 ใบ
แม่เคยได้รางวัลใหญ่ๆไหมแม่ แม่เคยได้รางวัลใหญ่ๆบ่
แม่ได้รางวัล แม่เคยได้อยู่รางวัลที่3ครั้งหนึ่ง
โอ้
แม่เคยได้รางวัลที่5แม่เคยได้ครั้งหนึ่ง
บ่ดีเนาะ
แต่ว่ามันใบเดียวมันไม่เยอะหรอกมันไม่เหมือนเขาที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
จ้ะ จ้ะหนูได้ยินชาวบ้านเขาพูดว่าบ้านพระโกศหรือว่าที่วัดพระโกศนี้จะถูกรางวัลเยอะมาก
นี่หลวงพ่อเสือก็เอใบลอตเตอรี่มาแจกนี่ ให้มันออกก่อนมันจะถูกใครไม่รู้
อ๋อเอามาแจกแล้วเปล่าคะ
มาแจกแล้วค่ะ
อ๋อแม่ได้ไหมคะเนี่ย
มันยังไม่ออกเนาะเขาแจกแต่แม่ไม่ได้มาประชุมวันนั้นแม่ทำงานอยู่
อ๋อก็เลยไม่ได้ลอตเตอรี่กับเขา
แม่ไม่ได้กับเขา
โอ้แจกกี่ใบคะแม่ทั้งหมด
ทั้งหมดเขาได้มา100เท่าไหร่ใบเพราะมันคนมันมาประชุมได้แค่80 กว่าคนเอง
โอ้ก็ได้80 ใบ
แต่จะถูกใครไม่รู้เพราะว่าหลวงพ่อเสือว่าแล้วแต่ดวงคน
อ๋อแล้วแต่ดวงคนโอ้หลวงปู่ซื้อมาแจกเลย
จ้าเขาเอาใบมาแจก
อา
เพราะว่า แต่จะมาอยู่นี่เนี่ยถูกเยอะบ้านอื่นเขามาขอก็ถือเยอะเลย
จ้ะ
ถ้าถูกแล้วประทัดนี่ระเบิดหัวเลยปิดหู
<chuckles> เมื่อวานแม่มาไหมคะเมื่อวานเนี่ย
มาค่ะไปเล่นกองยาวมาตั้งแต่หนองจะมะนั่น
บ่ อ๋องวดนี้แม่ก็ให้เป็นแนวทางเนาะตัวไหนนะแม่เมื่อกี้เนาะ
ฮะ
ตัวไหนนะเมื่อกี้แม่ให้เป็นแนวทาง3ตัวเมื่อกี้
อะไร419มันเป็นเลขกลับ
419
เพราะว่าตอนนั้นเขาเล่นมอได้914
ค่ะแม่ก็ได้ตัวกลับ
นะ แต่ตัวกลับเพราะว่ามันหาลอตเตอรี่ไม่ได้
419 ค่ะหาตัวตรงๆที่เขาให้ไม่ได้
ไม่ได้ เอาไว้ใบเดียว
จ้ะ
แม่เคยมาเล่นตรงนี้เนาะแม่ขอ ครูบาอาจารย์เขาพูดว่าแม่จะถูกรางวัล ถ้าแม่รู้ว่าแม่จะถูกจริงๆแม่จะซื้อเยอะๆอยู่เพราะว่าแม่ก็ได้ใบเดียวตอนนั้น
อืม อืม
ได้เลข3ตัวเลขท้าย3ตัวเนาะ
จ้ะ <chuckles>
ก็ขอตลอดอยู่กับ เทพสุวรรณเขา
องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ
มาเล่นตรงนี้ชาวเทพสุวรรณเขา บ้านอื่นเขาก็มาขอได้เลยหนู
ใช่ไหมคะ บ้านอื่นก็มาขอได้
เขามาขอได้นี่บ้านน้องแวงเนี่ยตำบลน้องแวงเขามาถูกเขามาบนเขาถูกเด้ เขาถูก10 ใบน่ะทั้งลูกทั้งอะไรเขา
ถูกรางวัลที่เท่าไหร่แม่
เขาว่า เลขหน้าเลขหลังเขาถูกนะเขาเล่นลอตเตอรี่
อ๋อถูกเลขหน้าเลขหลังประมาณนี้
จริงเขาถูกจริงๆ
มาขอองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมคะ
ใช่เทพสุวรรณเนี่ย
ที่วัดพระโกศ ก็
นี่เขามาให้โชคให้ลาภเรา
องค์ปู่ท้าวเวสบ่
เขาก็มาแบกนี่ก็ให้อยู่รางวัลที่สองรางวัลที่วันที่สองจะออกเนาะจะถูกใครไม่รู้เนาะ
จ้า
คอยดูว่า
จ้ารอดูคอยดูเนาะแม่เนาะ
จ้า
งวดวันที่2 เนาะ
มันจะออกวันที่สองใช่ไหม
จ้า2 พฤษภา 66รอดูนะ
นี่เครื่องมาช้างนี่เขาถูกทุกคนเลยนะเขาถูกเลข
อืม
ท้าย3ตัวเลขหน้าเลขหลังเขาก็ถูกตลอด
ค่ะรางวัลที่2ที่ 3
แต่คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบนั้นเขาไม่เคยเล่นเลขเลยอะไรนะ เขาสร้างห้องน้ำเขาก็สร้างโบสถ์เขาสร้างห้องน้ำในห้องน้ำเขานี่
อืม ค่ะ
นี่บ้านนี่บ้านปู่ย่าตายายเขาก็เป็นคนสร้าง
อืมค่ะ
คนไม่เล่นเลขนะ
จ้ะ คนไม่เล่นจะได้เออ
เขาได้เนาะ
จ้า
ดวงของเขา
จ้างวดนี้หนูก็ขอให้แม่ได้รางวัลใหญ่ๆเด้อแม่เด้อ
จ้าโชคดีจ้า
นะคะเนาะจ้า <chuckles>
จ้า
ขอบคุณแม่มากค่ะ
จ้า
จ้า
คนไหนยังไม่ได้ซื้อแผ่นทองนะโยมนะยังมีเวลา
ค่ะสรุปตัวเลขนะคะให้ท่านผู้ชมนะคะในงวดวันที่2นะคะสำหรับตัวเลขของ
โยมยายซื้อกันหมดหรือยังโยมยายเอ้ย
คุณแม่นะคะก็ได้ให้เป็นแนวทางนะคะคุณแม่ก็อยู่บ้านพระโกศนะคะ
ซื้อกันหมดหรือยัง บูชาแผ่นทองนะโยมนะบูชาแผ่นทอง
นี่นะคะที่คุณแม่ให้เป็นแนวทางเด้อนะคะ 914นะคะ
ไม่ต้องเขียนเบอร์โทรใส่นะโยม เขียนชื่อที่อยู่นามสกุลปีวันเดือนเกิดไม่ต้องเขียนเบอร์โทรใส่เพราะทางโน้นเขาไม่มีเบอร์โทร
914 บอกว่า ปู่องค์นะคะที่ เข้ามานะคะคนที่มีองค์นะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็เข้ามาก็บอกเลข3ตัวเลยนะคะชัดบ่เนาะเนาะ
เอาหน้าปลื้มใจเศรษฐีอำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์
เข้ามาก็บอกตัวเลข3 ตัว 914 นะคะ
และอำเภอเมืองพล
แม่ให้เป็นแนวทางเด้อนะคะท่านผู้ชมเนาะ
จังหวัดขอนแก่นและระยอง
ค่ะ สำหรับที่วัดพระโกศหรือว่าบ้านพระโกศนะคะก็
อำเภอบ้านค่าย
ถูกหวยทุกงวดนะคะทุกหมู่บ้านด้วยนะคะ
ก็ขออนุโมทนา ที่มาช่วยกัน
ทุกหลังคาบ้านนะคะอย่างน้อยก็
บริจาคซื้อที่ดินถวายวัด
ถ้าไม่ถูกหมดบ้านก็ เกือบทุกหลังคานะคะ
เป็นที่ธรณีสงฆ์ให้กับวัด วัดพระโกศสุขสำราญ
ค่ะแอดก็ให้ท่านผู้ชมนะคะรับชมเป็นแนวทางนะคะ
ตอนนี้ก็ซื้อที่ดินมุงกระเบื้อง
ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเด้อนะคะเนาะ
คนละ100แผ่นคนละ 1,000 แผ่น
ผิดถูกก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
สาธุสาธุ
ค่ะแอดลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
บุญกุศลทั้งหลายนี้ก็ขอให้ส่งผลบุญ